สวัสดีค่ะ ช่องการปลูกผัก วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกผักชีในกระถางนะคะ ในกระถางเล็กๆกินเองแบบนี้นะคะ ก็เป็นการปลูกผักชีในต่างแดนค่ะ ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็สามารถปลูกได้ในช่วงฤดูร้อนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีปลูกง่ายๆกันเลยนะคะ ถางเล็กๆก็ปลูกได้จ้า สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาปลูกผักชีลาวนะคะ นี่ค่ะ ก็จะปลูกในกระถางนะคะ วันนี้วันที่ 8 เดือน 5 เนาะ ก็จะปลูกในกระถางยาวขนาดนี้นะคะ ก็นี่ค่ะความสูงนะคะ ก็จะใช้ดินนะคะ ดินร่อนนะคะ ดินสวนแล้วก็ร่อนนะคะ 1 ส่วนนะคะ แล้วก็ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยขี้วัว 1 ส่วน จะใช้ 3 ส่วนนะคะ 1 ส่วนค่ะ ปุ๋ยนะ ปุ๋ยขี้วัว 1 ส่วน แล้วก็เป็นดินหมักนะคะ ดินหมักกับเศษผักนะคะ ปีที่แล้ว ดินเก่าปีที่แล้วที่เราหมักกับเศษผักนะ ก็ 1 ส่วน ปุ๋ยคอก 1 ส่วน ดิน <coughs> ก็จะเอาปุ๋ยคอกกับดินร่วนนะ ดินที่ร่อนนะ ผสมกัน กระถางเราจะเอาหินหรืออะไรรองด้วยนะคะ ถ้ามีนะคะ เพื่อให้เขาโปร่งเนาะ แต่ถ้าเราไม่มีก็อันนี้ก็จะใส่ดินที่เราหมักไปก่อน เพราะว่ามันจะมีเศษพวกอะไรแบบหยาบๆเนาะ ที่ยังไม่ย่อยสลาย มีไส้เดือนด้วย ข้างล่างสุดแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ใส่ดินผสมกับ ขี้วัวเนี่ย ตามลงไปนะคะ เหลือไว้ประมาณ 1 นิ้วเนาะ เพื่อเวลาเรารดน้ำดินเขาจะไม่กระจอกออก แล้วก็เหลือไว้โรยหน้าดิน เหลือไว้โรยแบบว่ากลบหน้าดินนิดนึงนะคะ เสร็จแล้ว นี่เป็นเม็ดผักชีที่เรานำมาจากไทยก็ไม่ปลูกทั้งหมดหรอกค่ะ ปลูกสักประมาณ ครึ่งหนึ่งพอนะ กระถางเดียวพอ เพราะว่าเดี๋ยวกินไม่ทันนะคะ อันนี้เป็นเม็ดผักชีลาวที่เรา เทออกมาแล้วนะคะ ก็โรยไปเลยเนาะเราจะปลูกแบบโรยเนาะ โรยไม่ต้องถี่มากนะ ก็ เขี่ยขอบๆด้วยเนาะ โอเคประมาณนี้ก็โอเคแล้วค่ะเพื่อน ที่เหลือเราก็เอาใส่ถุงเหมือนเดิม ถุงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เก็บไว้ปลูกรอบต่อไปนะคะแล้วก็ใช้ดินกลบ แล้วก็ รดน้ำนะคะ ทุกวัน แล้วก็ประมาณอีกสัก7 วันน่าจะงอกขึ้นมานะคะก็ประมาณใช้เวลาประมาณ45 วันนะเราก็สามารถตัดกินได้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ
ก็รดน้ำทุกวันนะคะช่วงแรกก็อาจจะเก็บไว้ในโรงพลาสติกก่อนค่ะพอ อากาศเริ่มอุ่นๆนะคะ เกิน15องศา20องศาขึ้นเนี่ยเราก็เอาออกมา ไว้ข้างนอกให้รับแสงแดดหน่อยนะคะแล้วก็ รดน้ำทุกวันค่ะ นี่นะคะก็ผ่านไปประมาณ40วันเราก็จะได้ผักชีสวยๆพร้อมกินแบบนี้ค่ะปลูกในกระถางเล็กๆก็จะได้ประมาณนี้นะคะเราก็ตัดกินได้เป็น รอบๆไปค่ะเพราะว่าถ้าเราปลูกเยอะเนี่ยเราจะกินไม่ทันนะคะก็ได้เมนูหลายเมนูเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น
เก็บไปทำแกง
ขนมจีนน้ำยานะคะแกงป่าอะไรประมาณนี้นะคะก็ หรือว่า แกงอ่อมแบบนี้นะคะนี่ค่ะ
ค่ะถ้าชอบคลิปการปลูกผักกินเองแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ